ผลการพัฒนางานตามข้อตกลงการพัฒนางานของนายพรประเสริฐศรีสุนาครัว ผู้อำนวยการโรงเรียนคำกุงประชานุกูล กลุ่มเครือข่าย โรงเรียนหัวนาคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานี เขตสอง ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน สู่โรงเรียนคำกุงประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนคำกุงประชานุกูล โดยนายพรประเสริฐศรีสุนาครัว ได้จัดทำข้อตกลงการพัฒนางาน กับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง และได้ดำเนินการตามข้อตกลง เกิดผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินงาน ดังนี้ ในการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดประชุมทุกฝ่าย ให้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ทำให้ได้แผนพัฒนาที่สนองความต้องการของผู้เรียน ทำให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ครูมีความสามารถในการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ นำมาจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning สามารถจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ มีความเป็นเลิศด้านคุณธรรม ศิลปะ ดนตรี กีฬา ควบคุมกำกับ ติดตาม การดำเนินงานของครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการบริหารงานทั้งสี่งาน อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล จัดให้คณะครูรวมกลุ่มพัฒนาทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ทุกสัปดาห์ ส่งผลต่อคุณภาพทางวิชาการเป็นอย่างดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีความทันสมัย เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย นโยบายของทางราชการ ดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาลในการบริหารสถานศึกษา ทำให้เกิดความร่วมมือและความภาคภูมิใจร่วมกัน มีการบริหารจัดการ เอาใจใส่ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ครูทุกคน แล้วนำไปสู่การคัดกรอง การจัดหาทุนการศึกษาอย่างทั่วถึง ทำให้ผู้ปกครองนักเรียนให้ความร่วมมือต่อการจัดการเรียนของบุตรหลาน และความเข้าใจอันดีต่อกันของโรงเรียนและชุมชน มีเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนติดต่อประสานงานผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อให้โรงเรียนมีความทันสมัย มีนวัตกรรมการสอนที่ก่อเกิดความสนใจใฝ่รู้เพิ่มขึ้น โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้ร่วมมือกับโรงเรียนทุกโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายหัวนาคำ จัดทำนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น นำมาใช้ในการยกระดับการอ่านการเขียนและคิดเลขเร็วให้สูงขึ้น และทางโรงเรียนคำกุงประชานุกูล ยังได้ทำศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เร้าความสนใจใคร่รู้และฝึกฝน การแสดงออกจากการนำเสนอการดำเนินงานแต่ละฐานการเรียนรู้ทั้ง สิบเจ็ด ฐาน การประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผลงานเป็นสิ่งจำเป็นของทางโรงเรียน โดยจัดให้มีเครือข่ายในการประสานงานหลายอย่าง เช่น เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองชั้นเรียน เครือข่ายกับหน่วยงานอื่น เพื่อการติดต่อประสานงานกัน ทำให้โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง และความเข้าใจอันดีต่อกัน นัดหมายได้ถูกต้องรวดเร็ว ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เป็นอย่างดี ในภาคเรียนที่หนึ่ง ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณจากเทศบาลตำบลหัวนาคำ ได้แก่ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม หนึ่งแสน บาท โครงการประเพณีแห่เทียนพรรษา สองแสนห้าหมื่น บาท โครงการเดินวิ่งปั่นพิชิตภูกระแต หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ได้รับทุนจากการศึกษาจากเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและศิษย์เก่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้ทำหน้าที่ประธานกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนหัวนาคำ เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของผู้อำนวยการโรงเรียนภายในกลุ่มอย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในโรงเรียน ซึ่งจัดในวันอังคารและวันพฤหัสบดีทุกสัปดาห์ โดยเข้ารับการอบรมและนำความรู้มาพัฒนาโรงเรียน เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการความรู้ การอบรมเชิงปฏิบัติการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ การอบรมลูกเสือ หลักสูตรลูกเสือระดับผู้นำ ขั้นความรู้ชั้นสูง การอบรมการพัฒนาองค์กร เป็นต้น ซึ่งได้นำความรู้ที่ได้รับมาถ่ายทอดให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปใช้ต่อไป ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย โดยดำเนินการสองประเด็น คือ ประเด็นที่หนึ่ง การพัฒนาโรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางโรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้มีการจัดทำฐานการเรียนรู้ทั้งหมด สิบเจ็ด ฐาน จัดการเรียนการสอนที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฝึกนักเรียนถอดบทเรียนตามฐานการเรียนรู้ และฝึกนักเรียนลงมือปฏิบัติ อธิบายขั้นตอนโดยการนำเสนอ ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเอง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน และทางโรงเรียนได้เสนอขอรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้ผ่านการประเมิน รอบประเมินเอกสาร กำลังรอการประเมินตามสภาพจริง ประเด็นที่สอง การพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการประเมินอัตลักษณ์ โรงเรียนวิถีพุทธ ยี่สิบเก้า ประการ และดำรงสืบเนื่องเป็นเวลาหลายปี จากการปฏิบัติตามอัตลักษณ์ โรงเรียนวิถีพุทธ และโรงเรียนมีความเหมาะสมด้านกายภาพ และการดำเนินการ การเรียนการสอนที่บูรณาการอัตลักษณ์โรงเรียนวิถีพุทธ รวมทั้งจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม จัดกิจกรรมสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะในทุกวันศุกร์ จนโรงเรียนส่งเข้าประกวด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับจังหวัด และลำดับที่เจ็ดในระดับภาค โดยทางโรงเรียนจะดำเนินอย่างต่อเนื่องในการปฏิบัติตามอัตลักษณ์โรงเรียนวิถีพุทธ และจัดส่งนักเรียนเข้าประกวดทุกปี เพื่อส่งประเมินเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป รางวัลที่โรงเรียนได้รับประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง เด็กหญิงอัศมากุลวงศ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลชนะเลิศ การเขียนเรียงความ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนหัวนาคำ กิจกรรม รักภาษาไทย วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง เด็กหญิงอัศมากุลวงศ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลลำดับที่สิบห้า การเขียนเรียงความ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรม รักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม เด็กหญิงอัศมากุลวงศ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลเกียรติคุณ แห่งคุณธรรม จากคณะอนุกรรมการ ด้านคุณธรรม และจริยธรรม ในคณะกรรมาธิการ การศาสนา จริยธรรม ศิลปะ และวัฒนธรรม วุฒิสภา สี่ โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ประเมินผ่านศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รอบประเมินเอกสาร กำลังรอรับการประเมิน รอบประเมินจากสภาพจริงที่สถานศึกษา ห้า โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดต้นเทียนสวยงาม งานประเพณีแห่เทียนพรรษา เทศบาลตำบลหัวนาคำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดขบวนแห่เทียนพรรษา งานประเพณีแห่เทียนพรรษา เทศบาลตำบลหัวนาคำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า